เอาไปแล้ว เอาไปเก็บแล้ว
เดี๋ยวเอามาให้เขาก็ดูเลยบอกใช้สีอะไรบ้างเอา นี่เห็นไหม
นี่น้องนะโมเด็กมีเซนส์ นะครับน้องนะโมเด็กมีเซนส์งวดที่แล้ว เพิ่นก็ให้ถือมาหลายงวดแล้วเด้อครับพี่น้องน้องนะโมเด็กมีเซนส์นี่ ฮะ อะไรเนาะนี่เนาะ อะไรครับ
ยังไม่มั่นใจบ่
อืม
น้องนะโม
น้องนะโม งวด
น้องนะโมจะเขียน
ถูกทั้ง92ถูกทั้ง91นั่นนี่ มันเขียนให้นี่เขียนลงดินให้
อันนี้เป็นเขียนในงบาท
ฮะ
อ๋อยังบ่แม่นอีก
เอามาทางนี้มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับเออ
เปลี่ยน
นี่ตัวนี้ก็ได้ลูก
เอาตัวใหญ่ๆครับ
เอานี่
เออ เออ
เอา
เออ
ไม่ได้เอานี่ดีกว่าเอาปากกานี่ดีกว่า
โอ้ปากกาต้องเอาปากกาต้องเอาปากกาวงกลมบ่ อ๋อ
เลขยังไง
ฮะ
เลขหนึ่ง
อ๋อเลขหนึ่งเอาเขียนด้วยครับเอาบอกด้วย
เลข
เลขอะไรครับ
เลขสอง
เอาเลขสอง
แค่นี้เหรอ
อะไรอีก
อะไรละบอลสี่
เลขอะไร
ใช้
เลขอะไร อ๋อ บาทนี่สี่ไลไปนะ
นี่
เก้าคน
เลขเก้าแล้วนี่เลขเก้า
กลับหัว
เลขเก้า
ได้สีเห็นชัดเนาะนี่นะ เป็นเขียนเลขหนึ่งแล้วก็
น้องนโม เอาปากกากับ
อันนี้เป็นเลขศูนย์
อ๋อเราเขียนเลขศูนย์
โอเค
อ๋อ
นี่ก็คือ120ที่น้องนโมพูดออกจากปาก ถูกไหมลูก โอเคไหม
ฮะ
โอเคไหม
ตัวไหนอ่ะพูด
เขียนใหม่ครับ ให้น้องนโมเขียนใหม่ อ้าวน้องนโมเขาจะเขียนให้ใหม่แล้ว
บอกจะเขียนให้
ไปไหนเนาะ
จะไปเขียนไหน
ไปไหน
ทีนี้
ตายแล้ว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 
เขียนดี
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่
ๆเขียนสวย
มาเขียนเป็น
ขยับมานี่ครับหันหน้ามาทางนี้ได้ไหม หันมาทางนี้
ๆหันไปพุ่น
หันมาทางนี้ เอา
ไป
เอาพี่น้อง ตัวเป็นที่เขียนให้ เขียนแล้วพี่น้องเลขยังล่ะ บานี่
เลขอะไรเนาะ
จะว่าจริงเลยเลขอะไรเลขอะไรน้องโม หนึ่ง
อีหยังอีก
เอาเลขหนึ่งไหม
เออ
อ่า
เห็นไหม อันนี้เลขเก้าเพิ่นแล้วนี่
เลขเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เขียนไล่นี่นะเลขเก้าเพิ่น นั่น
เขียนที่เก่าวะ
112กับ90รูปหัวใจ
เอา
เอา
พี่น้อง
กลมตัวไหนละบาดนี่สิออก
ตัวไหนจะออกครับ
ตัวไหนจะออกวงกลมให้หน่อย
วงกลมให้แน่เพิ่น เดี๋ยววงกลมตัวใดออก
ตัวไหนเนาะนี่เนาะ ตัวไหนเนาะนี่เนาะ อ้าว มาแล้ว ตัวไหนเนาะนี่เนาะ
ตัวใดอีกบ่าวที่บ่
ตัวไหนครับ ตัวไหนจะออกครับ ตัวไหนจะออกครับ
เป็นเน้นอยู่แต่สอง
วงกลมให้แน่ลูก วงกลมให้เพิ่น วงกลม
กลม
วงกลมให้หน่อย ตัวไหน
วงกลมตัวใดถูก
เขียนไม่ได้ก่อนเนาะ ศูนย์ประวัติ
จะเขียนอีก
เดี๋ยวเราจะคัดให้
09
เดี๋ยวเราจะคัดให้นะครับ
เอาคัดแล้วนะครับ แยกแล้ว
เดี๋ยวเราจะคัดตัวเลขให้ เดี๋ยวให้น้องเขียน เขาจะเขียนสองตัวกับสามตัวให้
หนึ่ง แล้วก็
เอาเหมือนเดิม
เอา 09 กับ 112
ก็รูปหัวใจเหมือนเดิม อ่ะ เดี๋ยวเขาที่มาเขียนให้ชัดๆ อีกครั้งหนึ่งเนาะ
หัวใจอีก เอา
เพิ่นเขียนยามใดก็เขียนแต่แบบเก่าๆ นะ ตัวเลขเพิ่นบ่เปลี่ยนเด้
112
บ่เปลี่ยน
09
น้อยยังจะจำได้บ่เปลี่ยนหรือ
เขียนมื้อใดมาก็บ่เปลี่ยน
เปลี่ยนแต่ตัวเก่า
112 อีกคือเก่านั่น
อ๋อ ยืนยันแล้ว
ยืนยันฟันธง
มันบ่เปลี่ยน
สวัสดีครับ
11 กับ 0990 นะครับ
วิ่งศูนย์นี่นั่น
นี่ น้องนโม FC เอารองเท้ามาฝาก รองเท้าสวยๆ
ใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่
เอา
มันตัวเล็กหลานผมมันตัวใหญ่ ผมมันตัวใหญ่
โอ้ น้องนโมได้รองเท้าสวยๆ แล้วที่นี่
มีไนกี้ด้วยลูก
เอา
เอาแต่รองเท้าก่อนใช่ไหม เอาเสื้อผ้า
เอาไปแล้ว เอาไปเก็บแล้ว
เดี๋ยวเอามา เพราะว่าของหลานซื้อมา
โอ้ มีแต่สวยๆ ได้กระโปรงงาม
นี่พูดหน่อย
มีแต่ไนกี้
เอา
นี่
โอ้
เลย
FC ฝากรองเท้า
สีแดง นี่เด้
มาให้น้องนโม
โอ้ย ใส่ได้หมดเลยพอดี
ตีนเท่ากันเลย
<laughs> เก่งจังเลย ใส่ได้แล้ว
เอาขอบคุณหรือยัง ขอบคุณ ขอบคุณ เขาฝากมาให้หรือยัง ไปไหนเนาะเห็นเนาะ
น้องกีรันเขาให้นะนี่
เออ นั่น โอ้ย ใส่กระโปรงสิ ใส่กระโปรงสิ
มันเสียดาย มันจะเอาไปเก็บ มันจะเอาตรง
มันเสียดาย
อ่ะ ใส่กระโปรงสิ ใส่กระโปรงสิ อ่ะ ใส่กระโปรงโชว์หน่อยสิ
มันใส่
ใส่ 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 เออ ใส่ ใส่
ใส่ ใส่ลงเลย
ใส่เลย
ใส่เลย เอ้ย
มันจะเอาไปเก็บ
บอก
ใส่แต่ตัวเก่า
เออ เอาไปเลย
เก็บอีกแล้ว
เอาเก็บดีๆ เก็บดีๆ
ถือถุงดีๆ ถือถุงดีๆ
มันบ่ใส่
เอาเสื่องเลยนะ
มันจัดเอาแต่ตัว
ว่า
โอ้ เขาท่าแท้
โอ้ มันจะเก็บเมียนเอา รองเท้าสวยๆ จาก FC
ออกคนนะห่วย เอาออก
ให้น้องนโม
เปิดผ้าพุ่นว่า
นู่นอีกคู่หนึ่ง นู่นอีกคู่หนึ่ง
เอาเก็บ
คู่หนึ่ง
บ่ใส่ดอก
คู่หนึ่ง
ใส่ตัวเก่า
อืม
เอาละเก็บแล้วก็มาบอก
มาบอกหวยใหม่เร็ว
มาบอกหวยใหม่แล้วบอกเลขไงแล้วเขียนเลขให้หน่อย
ไหนกระดาษนี่ ขอกระดาษหน่อย
เขียนเลขให้หน่อยเด้อ
จ้า
เอาไปเสีย
จะขอบคุณไปอย่างสูงอ่ะมาบอกป้าเก๋เร็ว
ไปแล้วเก็บแล้ว
เบ็ด
อันชื่อใส่
เอาไปเสีย
ไปเก็บแล้วทีนี้
เก็บเอาไปเสีย
เอาไปเก็บก่อนนะครับ
เออ
ใส่หรอก
เออ
จากเด็กน้อยยังหูจะเก็บอันใหม่เนาะอันเก่าใส่
เก็บแล้วเอาเก็บก่อน
พอมันนั่นแหละอันขาดขาดก็ใส่อันใหม่จ้างก็บ่ใส่คือกันนี่ใส่คือกัน
มาเขียนใหม่เร็ว
มาแล้วเอาไปเก็บแล้วมาเขียนเลขให้หน่อยเร็ว
โอ้เขาจะไปด้วย
พอแล้วมาเขียนเลขก่อนนั่นแหละ
โอ้
เฮ้ยเอนะ
อืม
เขียนเบิดมือแล้วมื้อนี้
เบิ้งเอาที่ละ
<laughs> เอาเก็บให้เรียบร้อยก่อนเด้อ
เก็บให้เรียบร้อยเร็วๆมาเขียนให้เบิ้งเนี่ย
วันนั้นเขียนชัดไหม
เมื่อวานก็ตัวเพิ่นสิเขียนให้เพิ่นเก็บเสื้อผ้าเพิ่นเรียบร้อยก่อน
บ่
เก็บเสื้อผ้าเก็บเมียนก่อนเพิ่นว่า
โอ้
บอก
เดี๋ยวเมียนเสื้อผ้าแล้วก่อนมัน
เมียนเสื้อผ้า
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวเขาบอกว่าจะใส่
เออเนาะเป็ด ใจเย็นๆนะ ใจห่อนมันบ่ถือเด้แล้วมันว่า
บ่
ว่าเด็กหน่อยหยังฮู้ว่าบ่ได้สอนเด้
เอาสีแดงอัดเลย
บ่ใหญ่หยัง
สาม
เออ
ได้อีกเนาะ
มาแล้ว
ใช่
หนึ่งใช่ไหมคะ
หนึ่ง หนึ่ง
สอง
สอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่หยัง
อะไรคะ
เลขหยังลูก
อะไร
เก้า
9ยืนยัน
ศูนย์
ศูนย์
อุ้ยศูนย์พูดชัดเลย
ศูนย์ เออ เออ
เอาแล้วในสัญญาณรูปหัวใจอยู่ไหน ลายเซ็นหนูอยู่ไหนลายเซ็นลายเซ็น
เอาทำมือให้หน่อยทำมือให้หน่อย
นี่นี่
ลายเซ็นลายเซ็น
นี่ปากกาเออปากกา
ปึ๊บลายเซ็นหนู
ปากกา
ทำมือให้หน่อย
อยู่ไหน
เออ
ปึ๊บ
โหลายเซ็นคือรูปหัวใจ
ลายเซ็นของแท้เอายกมือบอก
เอายกมือสิ
FC อีก
ยกมือบอกหน่อยแล้ว
เออ
ไปไหนเนาะ
มานี่มานี่ไป
ไปไหน จะไปไหน ไปไหน
วันนั้นใครสิง
บอกน้าหน่อย
วันนั้นใครสิงร่างบอกให้ทำอย่างนี้
อืม อย่าอมลูก
วันนั้นใครบอกหนู
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม